ใส่นอน้องอยากพอแต่เดินแล้วอาภัยเคยกินบ่ไข่แผ่นหลวงพระบางเด้อไข่แผ่นหลวงพระบางแซ่บแซ่บขออนุญาตมากินนำกันพี่น้องครับทุ่มหลวงพระบางของเพชรสมรไปพร้อมเลย มาได้กินน้ำกันจ้าเชิญเลยจ้า อร่อยแพงจ้า ปลาอภัยจ้า อืม อืม อืม
ไอแอไอแอ
อืม
แม่นวะ
หัวใจจะตื่นน้ำตายหาดทรายตื่นตื่นอ้าครับทุ่มหลวงพระบางมาแล้วต้องกินไข่แผ่นหลวงพระบางเด้อพี่น้องเด้อเคยกินมาจ้าเคยกินมาค่ะขออนุญาตจ้า แซ่บๆเด้อไข่แผ่นหลวงพระบางสลายแผ่นจ้า
ลูกขึ้นฟ้อนน้ำกันเด้อผู้ใดมาในงานนี้ขอให้ร่ำรวยกัน
มาจากหลวงพระบางเด้อพี่น้องเด้อเพชรสมรทีวีขอฝากจ้า